พร้อมยัง พร้อมนะคนที่ยังไม่ได้ของปรบมือไปด้วยนะครับ1 2 3เร็ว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  ห้ามหล่นนะ อย่าให้ค้างนะครับสิ่งเดียวนะอย่างเดียวเลยนะห้ามมีคู่นะ เอาเข้าเอามีสองอันได้ไงอ่ะ ต้องมีอันเดียว อ่ะในฐานะที่คุณมีสองอันผมให้เลือกต้องมีสองอันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ แตงโมไม่เกี่ยว เลือกไว้ที่เหลือก็ให้เพื่อนข้างๆให้เพื่อนข้างๆให้เพื่อนข้างๆจะข้างไหนก็ได้ อ่ะต้องไปทางขวาใช่ไหมอ่ะน้ำ เปิด น้ำเปิดน้ำออกน้ำเปิดน้ำออก น้ำเปิดน้ำออก เปิดฝาโทษโทษโทษ แรงครับ เปิดน้ำนะครับเปิดเสร็จแล้วเอาไปป้อนเพื่อนข้างซ้ายที่เขาส่งให้คุณนะครับหมดขวด หมดขวดนะหมดขวดนะป้อนเลยห้ามจับห้ามจับให้เพื่อนป้อน จะหกจะเลอะจะนู่นจะนี่จะนั่นแล้วแต่ หมดขวดถ้าหมดขวดหมดขวด หมดขวด คุณสะใจเพื่อนคุณมากเลยนะ รักเพื่อน เฮ้ยแอบเททิ้งได้ไงไม่ได้ไม่ได้สมพิษเดี๋ยวสมพิษจะโดนไม่ใช่น้อย เดี๋ยวสมพิษจะโดนหนักกว่าเดิมเนี่ยนะจะบอกให้
เอาหน่อยไปเทแป้ง
ไม่ได้ไม่ได้กฎกติกาครับรักษากฎกติกากฎกติกากฎกติกาอ่ะแป้ง แป้งอ่ะปรบมือเพื่อนหน่อยถือว่าทำตามหน้าที่แป้ง แบมือขวาเปิดฝา เสร็จแล้วร้องตามผมนะเทแป้งใส่มือเยอะๆเทลงไปเทลงไปเทแป้งใส่มือเยอะเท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  เท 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 เยอะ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  แป้งนะแป้งแป้ง นั่งตรงข้างใครเอาไปปะคนนั้นเลยครับ นั่งตรงข้างใครไปปะคนนั้นเลย ไม่รู้ล่ะเรื่องทำตามอัธยาศัย อ่ะโอเค ลูกบอลชู ลูกบอลชู ลูกมากลางวงครับ
อยากปลาใครก็ปลาอย่างนี้
อยากปาใครก็ปาแหละรอมานานแล้ว
อ่ะลูกบอลนะฮะคุณคิดว่าคุณเต้นแบบมันสุดชีวิตอ่ะเอาแบบมันสุดชีวิตของคุณแล้วอ่ะตั้งแต่คุณเกิดมา ถ้าไม่มันผมไม่ให้ลงนะไม่มันผมไม่ให้ลงนั่งนะพร้อมยัง1 2 3ไปเอาเต้นสุดชีวิตเลยครับ นี่คุณมันแล้วใช่ไหมเนี่ย พอเถอะนั่ง
เพลงมันมาก
ขออุป